สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมกันดูนะครับว่า วัดแห่งนี้สวยงามขนาดไหน
เป็นยังไง
นี่นะครับ เข้าชมวังพญานาคตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ลงชื่อหรือสแกนไทยชนะให้ด้วยนะครับ
ลงทะเบียนหนึ่งคนจ้ะ
โอเคครับ มองกล้อง ไป
ขอเชิญว่าทำประจำวันของเราของได้นะคะก็ทางด้านเล็กน้อยได้เลยนะคะติดเอาเข้าทางขวาเลยไลน์อายุขวา
ผ่านการฆ่าเชื้อนะครับบริเวณนี้
ทำบุญถวายสังฆทานทำบุญบริจาคลงศพก็ทานได้เล็กน้อยได้เลยค่ะแล้วก็มีค่ะสักการะพ่อปู่แม่ย่าค่ะ ไหว้ศาลตายายได้นะคะตายายเจ้าของที่นะคะบ้านเรือนไทยได้เลยนะคะ ห้องน้ำเดินตรงไปสุดเต็นท์หลังคาสีส้มค่ะขึ้นวางพญานาคมาได้
นะคะ ร่วมทำบุญกับหลวงพี่ต่อได้นะคะ สร้างห้องไอซียูศัลยกรรมห้องพยาธิบำบัดผู้ป่วยมะเร็งค่ะ หลวงพี่ต่อนั่งใกล้กับโรงพยาบาลนครนายกนะคะร่วมทำบุญกับท่านได้ตามกำลังศรัทธานะคะรายได้ทั้งหมดมอบให้กับโรงพยาบาลนครนายกนะคะ ร่วมบุญร่วมสร้างโรงพยาบาลหลวงพี่ต่อด้วยนะคะสร้างห้องไอซียูศัลยกรรมห้องพยาธิบำบัดผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ใกล้กับโรงพยาบาลนครนายกนะคะร่วมทำบุญกับหลวงพี่ต่อได้ตามกำลังศรัทธานะคะ
เข้ามาแล้วก็ถอดรองเท้าไว้ที่ด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นก็ เข้าไปชม โอ้โห สวยงามครับ ขอเชิญเลยนะครับร่วมทำบุญบริจาคข้าวสารนะครับให้แก่ผู้ยากไร้และเด็กนักเรียนนะครับกระสอบละ100 บาทนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับทำบุญบริจาคข้าวสาร
อิทิตังปฏิทังตุมัง เอวะเมวะสมิจตุ สัพเพ ปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยะถามณิโช
บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นการถวายสังฆทาน
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
อันนี้ก็จะเป็นชุดบูชา องค์พระนเรศวรนะครับ ก็บริจาคตามกำลังศรัทธาได้เลยเนาะ นี่ก็จะเป็นลูกแก้วนะครับ โอ้โห
เทียนธูปตามศรัทธานะครับมาปูพานเทียนธูปนะครับไหว้องค์ปู่ย่าไหว้พระนะครับเรียนเชิญเลยครับตามศรัทธานะครับเทียนธูปได้เลยนะครับ
โอ้โห
ผ่านมาปู 100 บาทครับพระครูนะครับที่ผ่านแล้วถวายด้วยกันได้จ้ะ
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น บายสี
บายสีพญานาค199 บาทครับผ่านมาปู100 บาทจ้ะเทียนธูปตามศรัทธานะครับ จะเข้าวังหอถ้ำได้แล้วนะครับถวายหมากพลูเทียนธูปไหว้องค์ปู่ย่าไหว้พระนะครับเรียนเชิญเลยจ้ะ
โอ้โห
องค์ปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมานาคีนาคาพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าถ้ำในถ้ำแห่งนี้นะครับจุดนี้จุดเดียวนะครับเรียนเชิญเลยจ้ะ
สวยงามมากเลยครับ นี่นะครับ โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยครับ
จะเข้าวังหอถ้ำได้แล้วนะครับถวายหมากพลูเทียนธูปไหว้องค์ปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมานะครับไหว้พระนะครับเรียนเชิญเลยนะ มาเข้าบริการถวายด้วยกันได้นะครับผ่านหมากพลูผ่านบายสีเทียนธูปตามศรัทธาได้นะครับ
ออกด้านในนะครับแม่เดี๋ยวมีทางออกนะครับวนขวาออกไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห สวยงามมากครับ
ท่านที่จะเข้าไปในถ้ำนะครับทางเข้าอยู่ด้านนี้นะครับเดินมาทางนี้นะครับ เดินมาด้านนี้นะครับด้านที่จะเข้าถ้ำนะครับ
โอ้โห นี่นะครับ ถ้ำพญานาค โอ้โห เหมือนเรา เข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งเลยนะครับ สุดยอดมากครับ อลังการงานสร้างมาก ต้องเดินยังไงครับ นี่นะครับ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับความสุขความสบายให้มากที่สุดในการที่เข้ามาเยี่ยมชม ความสวยงามในถ้ำบาดาลนี้นะครับ ครับในถ้ำบาดาลนี้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าท่านจะมองไปทางไหนนะครับถ้าท่านขึ้นมาแล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเนาะ
อลังการงานสร้างมาเลยครับโอ้โห
ขอบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ
ยอดครับ
สำหรับท่านจะทำบุญเนาะนำปัจจัยขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนนะครับต่อหน้าพระประธานในถ้ำบาดาลนี้ ครับสำหรับพระประธานในถ้ำบาดาลนี้ก็คือพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาลนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในถ้ำบาดาลนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในถ้ำบาดาลนี้ท่านมีหน้าตักกว้างถึง9 เมตร สูง 14 เมตรนะครับ แวดล้อมไปด้วยองค์พญานาคทั้งหมด 1,400 องค์ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นบริวารของท่าน ก็นับว่าเป็นบุญกุศลของพ่อแม่พี่น้อง ที่มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามในถ้ำบาดาลนี้แล้ว
มหัศจรรย์พันลึกเลยครับ
ยังมีโอกาสได้ร่วมทำบุญนะครับ ค่อยๆนะครับไปช้าๆนะครับไปช้าๆระวังด้านหน้าด้วยนะครับระวังด้านหน้าด้วยเนาะไปช้าๆช้าๆนะครับ โมทนาสาธุอันนี้ผู้ใจบุญเนาะเข้ามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ เป็นเจ้าภาพซื้อปูนปั้นอีกหนึ่งกระสอบกระสอบละ100 บาทนะครับวันนี้ท่านจะได้รับแจกเหรียญพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชราชา1 เหรียญด้วยกันนะครับ โมทนาสาธุ อันนี้ผู้ใจบุญนะครับเข้ามาร่วมทำบุญด้วยกันเนาะวันนี้ท่านมาด้วยกันทั้งครอบครัวเลยนะครับเข้ามาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพซื้อปูนหนึ่งกระสอบกระสอบละ100 บาท โมทนาสาธุ ครับเข้ามาแล้วท่านเอียงด้านซ้ายมือเลยครับเอียงด้านซ้ายมือของท่าน
โอ้โหนักท่องเที่ยวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอลังการมากเลยนะครับ คือ
หันหน้ามาหาพระประธานนะครับ
ผมไม่คิดว่าที่นี่จะทำได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่า
แล้วเอียงด้านซ้ายมือนะครับ
ทุกรายละเอียดเนี่ย เขาทำได้เหมือน
เจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำด้วยเนาะ
คืองานฝีมือเนี่ย
นักท่องเที่ยวของเราไม่ทราบนะครับไม่ทราบช่วยแนะนำท่านด้วยครับ
วิจิตรตระการตามากเลยนะครับ
ครับเรามีเจ้าที่อยู่ทุกจุดทุกมุมเลยนะครับท่านมีปัญหาอะไรก็ให้สอบถาม
เหลือเชื่อครับ
เจ้าที่ของเราได้เลยนะครับ คอยบริการให้พ่อแม่พี่น้องได้รับความสุข
นี่ครับทุกจุด
ความสบายมากที่สุดในการที่เข้ามาเยี่ยมชม
โอ้โห
ความสวยงามในถ้ำบาดาลนี้นะครับ
และที่สำคัญนะครับทางวัดเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ
ตั้งแต่ลงรถมาเลยนะครับท่าน ก็จะมีเจ้าหน้าที่อปพลสนนะครับ คอยบริการพ่อแม่พี่น้องเข้ามาใน
นี่เลยครับ สุดยอด
ลานได้นะครับ ลานนี้ก็เป็นเจ้าที่
เป็นการ
คอยบริการพ่อแม่พี่น้องอยู่ทุกจุดทุกมุมนะครับมีอะไรก็สอบถามได้เลยครับ
เขาเรียกว่า ทำนุบำรุงพระศาสนาที่
ด้านนี้ก็เป็นเจ้าท่านนั่งต่อไปนิมนต์ได้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ต้องรับไปนั่งได้เลยนะครับ
ดึง พุทธศาสนิกชนได้
สำหรับท่านจะร่วมทำบุญได้เลยนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาและทำบุญตามกำลังศรัทธา
หลายกลุ่ม หลายช่วงวัยเลยนะครับ ที่
สำหรับท่านจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพซื้อปูนปั้นองค์พญานาคในถ้ำบาดาลนี้นะครับกระสอบละ100
ให้มา ในการ
บาท
เข้าวัดกันเนาะดูนะฮะ
วันนี้ท่านรับแจกเหรียญพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชราชา1 เหรียญด้วยกันครับ อันนี้ผู้ใจบุญเนาะท่านมาทั้งครอบครัวครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ถ้ำมหาสมบัตินะครับ
มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพโต๊ะปูน1 กระสอบกระสอบละ100
โอ้สุดยอด
บาทนะครับ วันนี้ท่านรับแจกเหรียญพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชราชา1 เหรียญด้วยกันครับต้องใกล้ๆมาเนาะสาธุสาธุ
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็พามา ชมบรรยากาศของวัดมณีวงศ์วัดที่กำลังเป็นที่โด่งดังแล้วก็ เป็นที่ ถูกอกถูกใจของนักท่องเที่ยวนะครับสังเกตได้จาก แต่ละท่าน ที่เข้าไปภายในถ้ำพญานาคเนี่ย ร้อง โอ้โหทั้งนั้นเลยนะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ